วันนี้นะคะครูเพ็ญจะมาสอน การหมุนพวงมาลัยนะคะ มาสาธิตนะคะ สาธิตการหมุนพวงมาลัยว่ามันมีกี่แบบนะคะ มันมีกี่แบบมีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วทำยังไง พวงมาลัยเนี่ย มันมีการหมุนหลายแบบนะคะ หมุนได้หลายแบบ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ฟิกหรอกนะคะ ว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดอะไรเงี้ย ขอแค่นะคะ คนขับ จับแล้วหมุนแล้ว เวลาเลี้ยวนะคะ เวลาเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวตรงทาง เลี้ยวตรงเลน เวลาคืนมือไม่พันกัน ไม่เซซ้ายเซขวาแค่นั้นก็พอนะคะ จับแล้วถนัดมือค่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบ วิธีการจับแบบนี้นะ มันผิดนะ มันไม่ถูก แต่คุณจับคุณทำแล้วมันเลี้ยวตรงทางอ่ะ แค่นั้นก็โอเคแล้วนะคะ มัน <laughs> ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นนะคะ ทีนี้วิธีการจับพวงมาลัยเนาะ เวลาครูขับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครูจะจับอยู่ที่2กับ10นาฬิกานะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ แต่ อันนี้หมายถึงว่าขับในระยะยาวนะคะ ระยะยาวหรือทางไกลอะไรเงี้ย ขับแบบยาวๆนะครูจะจับสูง แต่ถ้าเกิดอยู่ในเมือง ถ้าเกิดในเมืองแบบรถติดๆนะคะ ตามๆขับช้าๆอะไรเงี้ย 20-30 เนี่ยครูก็จะขับจับพวงมาลัยต่ำหน่อยนะคะ อยู่ที่กึ่งกลางของพวงมาลัยแบบนี้นะคะ ประคอง แต่ถ้าเกิดขับไกลๆก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยวิธีการจับพวงมาลัยยังมีหลายแบบนะคะ มันเอาจริงๆไม่ฟิกหรอกว่าคุณจะจับแบบไหน เพราะบางทีคุณก็ขับมือเดียวแบบนี้ มันก็ไปได้อะค่ะ คือคนเป็นแล้วนะคะ คุณจะบอกว่าคนเป็นแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้นะคะ แต่ที่ครูสอนส่วนใหญ่แล้วนะคะ ครูเน้นมือใหม่ ครูสอนมือใหม่ทำยังไงให้หมุนได้ง่ายๆทำยังไงให้เราเข้าใจรอบของพวงมาลัยว่ามันมีกี่รอบทำยังไงให้เราหมุนพวงมาลัยเป็นแค่นั้นเอง ให้เราแบบขับพามันไปได้นะคะ ที่สำคัญ เวลาหมุนพวงมาลัยเนี่ยครูเน้นสอนแต่เรื่องขับรถให้ตรงทางนะคะ เลี้ยวให้ตรงเลน คุณจะจับแบบไหนก็ได้ แต่ ขอให้มันตรงทางเลี้ยวแล้วตรงเลนแค่นั้นก็พอนะคะ ซึ่ง วิธีการสอนของครูเนี่ยครูจะสอนแบบการจับพวงมาลัยแบบประคองนะคะ มันมีแบบไหนก็จะมีแบบประคองแบบหมุนแบบประคองก่อนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหมุนแบบประคองนะคะ มือใหม่เนี่ยทำแบบนี้ดีมากเลย เพราะหลายคนเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ เลี้ยวแล้วตรงทางเป๊ะเลยค่ะ มือไม่พันกันด้วย สังเกตเห็นไหมคะ มันไม่พันกันเพราะมันไม่ได้ไขว้ มันไม่ได้แบบไขว้มืออย่างนี้นะคะ มือไม่พันกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวบางทีมือก็ชนกันพันกันนะคะ ไขว้ไม่ถูก แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นการหมุนแบบประคองแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ หมุน แบบนี้ประคองมือจะไม่พันกันนะคะ แล้วเวลาเราขับใหม่ๆ ครูสอน ให้เลี้ยวช้าๆ ซึ่งการหมุนประคองแบบนี้มันจะไปได้กับ คือความเร็วกับความเร็วของรถกับทิศทางของรถน่ะ มันจะไปด้วยกันได้นะคะ ไปพร้อมๆกันได้ มันทำให้เราเนี่ยประคองได้ง่ายนะคะ ประคองรถอะค่ะ ได้ง่าย แล้วก็จะมีแบบสาวที่ครูเคยสอนไปนะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยไว้ใช้ตอนไหน เอาไว้ใช้ตอนที่เรายูเทิร์นหรือว่าถอยหลังเข้าซองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบที่เราต้องหมุนพวงมาลัยเยอะๆค่ะ แบบซ้ายหมดขวาหมดอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ ขึ้นกลับนับหนึ่ง อันนี้คือ จะนับพวงมาลัยได้ง่ายนะคะ 1รอบ 2 รอบ นี่ อันนี้ไว้คืนแบบเวลารถหยุดอยู่กับที่นะคะ แล้วเราสาวไปมันจะได้แรงนะคะ เพราะว่า อย่างรถกระบะเนี่ย พวงมาลัยมันจะหนักค่อนข้างหนักกว่ารถเก๋งนะคะ แล้วก็รอบเยอะกว่า เวลาที่เราสาวแบบเนี้ย มันจะได้แรงกว่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ มันหมุนได้แรงกว่าค่ะ หมุนได้เยอะกว่า นี่ สุดแล้วคลายนิดนึงนะ ห้ามหมุนสุดแช่ไว้นะคะ คืน ปล่อยคืนล้อตรง ทำไง หมุนคืนกลับมาค่ะ พวงมาลัยตั้งตรง1ครั้งนับเป็น1รอบ 1 2 เนี่ยง่ายมากเลย ทำให้คนที่ชอบงงพวงมาลัยนะคะ งงกับพวงมาลัย เอ๊ะ พวงมาลัยมีกี่รอบอะ นับคืนยังไง วิธีนี้จะเป็นการนับรอบคืนพวงมาลัยได้ง่าย แต่ครูไม่ได้หมายถึงว่า เวลารถเราวิ่งอยู่บนถนนเนี่ย ให้เราทำแบบเมื่อกี้นี้นะ ครูหมายถึงเราไว้ใช้ตอนที่เราจะยูเทิร์นหรือว่าตอนที่เราจะถอยหลังเข้าซองนะ คือรถหยุดอะค่ะ ไม่ได้ใช้ตอนที่รถวิ่งนะคะ ทีนี้เมื่อกี้นี้มีแบบหมุนเนาะ หมุนไปแล้ว สาวไปแล้ว แล้วก็มีแบบสากลค่ะ ที่เขาสอนกันก็คือการไขว้มือแบบนี้นะคะ ไขว้สลับมือแบบนี้ ไอ้แบบเนี้ย สมมติว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังเลี้ยวไม่เป็นนะคะ มือใหม่ที่ยังเลี้ยวไม่เป็นเพิ่งหัดขับ จะเลี้ยวไม่เคยตรงทางเลย ถ้าทำแบบนี้ เนี่ย มันไม่ตรงทางแล้วแถมงงกับพวงมาลัยด้วยมีกี่รอบ เพราะว่าไขว้มือเนี่ยมันไขว้ไปเรื่อยๆ ไขว้ไปเรื่อย แล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่รู้รอบของพวงมาลัย แต่การสาวของครูเนี่ยมันก็คือสาว1รอบมือมันก็ได้1รอบของพวงมาลัย แต่อันนี้คือไม่ต้องสาวหลายครั้งอะกว่าจะได้รอบหนึ่งของพวงมาลัย มันก็เลยทำให้เรานับรอบพวงมาลัยไม่ได้นะคะ ครูก็เลยไม่ค่อยจะเอามาสอนนักเรียนครูใหม่ๆเนี่ย ตอนที่นักเรียนครูยังจับพวงมาลัยไม่เป็นหมุนไม่เป็น ครูจะไม่เอาวิธีนี้มาสอนนะคะ เว้นแต่มีรถย้อนสอนด้วยเห็นไหม เว้นแต่นะคะ พอเขาขับรถเก่งแล้วนะคะ เขาขับรถเก่งแล้วเลี้ยวเป็นแล้วเนี่ย ไอ้การไขว้มือแบบเนี้ยเขาจะทำได้เองอัตโนมัติเลยค่ะ มาโดยที่ไม่ต้องมีใครสอน มันเป็นไปเองนะคะ มันเป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติของคนขับรถอ่ะ เราอยากหมุนไวแล้วก็หมุนควงเอา สาวไปเยอะๆ แค่นั้นเองนะคะ มันจะไม่ต้อง แต่ว่าลำบากที่มันยากเนี่ยมันยากตอนใหม่ๆ ที่เราเลี้ยวก็ไม่เป็น กะหน้ารถก็ไม่ถูก รถไปทางนึง แบบ ความเร็วน่ะไปทางนึง พวงมาลัยก็ไปอีกทางนึง มันไม่สัมพันธ์กันนะคะ การประคองจึงดีที่สุด เนี่ยประคองแบบนี้นะคะ เนี่ยประคองพวงมาลัยแบบเนี้ยดีที่สุดสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเลี้ยว ครูจะสอนแบบนั้นนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวครู ทีนี้ เวลาเนาะมีหลายคนถามครู ครูคะ เวลาจอดเนี่ยงงมากเลยค่ะ ไม่รู้พวงมาลัยไปทางไหน จะคืนล้อตรงทำไงคะ สมมติรถเราหยุดเนาะ เนี่ยครูหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา อ่ะ ครูถามว่าตอนนี้เรารู้ไหมว่าล้อตรงไหม ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าล้อตรงไหม เราหมุนทางไหนก็ได้นะคะ หมุนไปให้สุด ครูเลือกหมุนขวา เพราะเมื่อกี้ครูหมุนทางขวามา หมุนสุดละ ปึ๊บ คลายกลับนิดนึง คืนใหม่ค่ะ 2 รอบอย่างที่ครูสอนไป 1 รอบ เห็นไหมคะ ครูหมุนมือ 1 รอบ มันก็ได้พวงมาลัย 1 รอบ 2 รอบ ล้อตรงแล้วค่ะตอนนี้ ลองดูซิตรงจริงเปล่าครูโกหกเปล่า ดูนะคะ ดูที่หน้ารถนะคะ ว่ารถเราวิ่งไปตรงไหมถ้าวิ่งตรงคือเห็นไหมคะรถวิ่งตรง เนี่ยครบแล้วนะคะ2 รอบ ทีนี้เดี๋ยวครูไปขับให้ดูดีกว่าเนาะ ครูไปขับให้ดูว่า อ่ะอย่างเงี้ยครูจะเอาวิธีการสาวนะคะ สาวไขว้มือสลับมือ และอันนี้แบบหมุนประคองค่ะ หมุนประคองคืนกลับมา เวลาคืนพวงมาลัยนะคะ คนที่บอกครูว่า ครูคะเวลาหนูเลี้ยวน่ะ หนูไม่เคยคืนตรงเลยค่ะ เลี้ยวก็ไม่ตรงค่ะ คืนก็ไม่ตรง ครูว่ามาจากสาเหตุหนึ่งนะคะ มันมาจากการที่เราไขว้มือค่ะ หมุนพวงมาลัยแบบนี้ เราไม่สามารถกะคำนวณน้ำหนัก มือของเรานะคะ กับไอ้หน้ารถเนี่ย ว่ามันพอดีกันไหมแล้วเหมือนมันยั้งมือไม่ทันนะคะ หยุดมือไม่ทัน หยุดมือไม่ทันมันก็เลย ไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวครูจะเลี้ยวยูเทิร์นให้ดูนะคะ เหยียบคลัตช์สุดตะเบ ชะลอปลดเกียร์ว่าง รอ ปลดเกียร์ต่ำนะคะ หมุนค่ะ นี่ครูหมุนแบบสาวนะคะปึ๊บ มีคนบอกว่าถ้าหมุนแบบนี้ อะไรนะพวงมาลัยจะตีข้อมือ ครูจะบอกว่าตั้งแต่ครูขับเป็นมาเนี่ย มันก็ไม่เคยตีข้อมือครูหักนะคะ ไม่เคย นี่ไปนะคะครูเลือกเกียร์หนึ่งนะคะไปข้ามไปพอหน้ารถหันมาทางค่ะ ไม่ต้องรอให้ตรง เหมือนพวงมาลัยมันอยากคืนให้เราปล่อยคืนมานะคะ ปล่อยมือหลวมๆค่ะ แล้วก็ประคองมันกลับมานะคะ ให้หน้ารถอะค่ะ ประคองหน้ารถให้มันตรงทางนะคะ ยึดที่หน้ารถนะคะ เป็นหลัก ไม่ได้ยึดที่พวงมาลัยนะคะ ยึดที่หน้ารถเป็นหลักค่ะ ทีนี้จะเอาแบบ ไขว้มือบ้างนะคะ แบบหลักสากลที่สอนกัน จริงๆการหมุนพวงมาลัยแบบหลักการสากลเนี่ย แบบนี้นะคะไขว้ค่ะ ไขว้มือนะคะ ไขว้สลับมือปึ๊บ มีรถมาจอดก่อนนะคะ จอดรอ เปลี่ยนเกียร์ ในระหว่างที่เรารอเราก็เปลี่ยนเกียร์นะคะปึ๊บว่างค่ะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นนะคะ รถค่ะ หน้ารถหันไปที่เลนซ้ายค่ะ มองหาไกลๆนะคะ เลนซ้ายที่ไหน นี่ แล้วก็ปล่อยมือประคองเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยมือหลวมๆค่ะ พวงมาลัยเราจะมีความรู้สึกอยู่กับมันนะคะ ว่าพวงมาลัยมันอยากคืนให้เราประคอง ค่อยๆคืนมันกลับมา โดย ที่สำคัญเลยอ่ะ ยึดหน้ารถเป็นหลักค่ะ ว่าหน้ารถมันตรงกับทางหรือเปล่า คราวนี้แบบที่ครูสอนนักเรียนครูบ้างนะคะ แบบมาเรียนใหม่ๆเลยวันสองวันแรกนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบหมุนค่ะ หมุน หมุนประคองไปเรื่อยๆนะคะ หมุนประคองให้หน้ารถไปทาง วิธีนี้ง่ายสุดนะคะสำหรับมือใหม่ พอหน้ารถเราว่าหน้ารถเราจะหันไปฝั่งโน้นได้แล้ว เราต้องการไปเลนซ้ายนะคะ ครูดูซ้ายว่างค่ะ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมานะคะ แต่คันเร่งเบาๆเห็นไหมคะพอหน้ารถหันมาแล้วมันอยากคืนนะคะพวงมาลัยมันอยากคืนครูก็จะปล่อยมือนะคะ ให้ประคองคืนกลับมา วิธีนี้ วิธีคืนวิธีนี้นะคะ ดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ก็คือ ประคองไม่ใช่ปล่อยมืออย่างนี้นะ จับหลวมๆค่ะ สังเกตที่ครูจับนะว่ามันเป็นยังไง ปล่อยมือหลวมๆแล้วประคองประคองประคองมันกลับมา มือจะไม่พันกันค่ะ แล้วรถจะตรงเป๊ะเลย เวลาที่นักเรียนมาเรียนกับครูนะคะ นักเรียนมาเรียนกับครูแล้วครูสอนการหมุนพวงมาลัยให้ไม่เคยมีใครงงนะคะ งงกับพวงมาลัย แล้วไม่เคยมีใครเลี้ยวไม่ตรงทาง ทุกคนที่มาเรียนกับครูเพ็ญจะหมุนพวงมาลัยเป็นไวมากนะคะเลี้ยวแล้วตรงทาง หมุนพวงมาลัยเป็นมือไม่พันกันไม่งง แล้วเราก็จะได้ไปฝึกทักษะอย่างอื่นกันนะคะ พวกการควบคุมน่ะพวกการควบคุมรถเนี่ยเราต้องได้ไวๆเราจะได้ไปฝึก ขั้นต่อไปเนี่ยก็คือเราไปฝึกทักษะละถ้าเราควบคุมพื้นฐานการขับได้นะคะ อีกสักรอบหนึ่งนะคะยูเทิร์นอีกสักรอบหนึ่ง นี่ไขว้มือ แบบนี้ แบบนี้หมุนนะคะ หมุนประคองเขาเรียกว่าหมุนประคองครูเรียกว่าหมุนประคองนะคะ ที่ครูสอนนักเรียนครู อันนี้หมุนเกินนะ หมายถึงว่าครูหมุนให้ดูนะคะ มันก็เลยเกิน ถ้าแบบนี้ยูเทิร์นแบบนี้กว้างๆแบบนี้หมุนพวงมาลัยไม่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นยูเทิร์นแบบยูเทิร์นที่มันมีเกาะกลางนะคะ ในเมืองเงี้ยต้องหมุนพวงมาลัยให้สุดเลยค่ะ กระบะเนี่ยยังไงก็ต้องหมุนให้สุด เพราะว่าถ้าหมุนไม่สุด มันไปฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งโน้นป่าฝั่งโน้นเลยค่ะ อ่ะไปปล่อยคลัตช์ขึ้นมาปล่อยเบรก หน้ารถก็จะหันไปที่กลางถนนนะคะ เลนซ้ายค่ะ ปึ๊บนะคะ ประคองคืน แล้วสังเกตไหมพวงมาลัยน่ะ มันไม่ได้ว่าจำเป็นต้องหมุนคืนกลับมาให้มันตรงนะคะ ไม่ใช่ เราไม่ได้คืนพวงมาลัยให้ตรงค่ะ แต่เราคืนพวงมาลัยกลับมาประคองพวงมาลัยกลับมาเนี่ยเพื่อให้หน้ารถมันตรงทางนะคะ หลายๆคนทุกคนเลยดีกว่าที่ครูสอนนะคะ โฟกัสแต่พวงมาลัยว่ากลัวพวงมาลัยไม่ตรง กลัวล้อไม่ตรง ตั้งหน้าตั้งตาคืนกันอย่างเดียว สรุป รถไม่ตรงทางไม่เคยตรงเลย หลายรอบนะคะ หลายรอบครูให้ทำหลายรอบมากกว่าจะทำได้ ก็คือมันไม่ตรงทางครูคะยังไงก็ไม่ตรง ลืมไปครูพูดว่า ให้มองทิศทางนะคะ มองทิศทางเนี่ยเราเอาเลนไหนเลนซ้าย สมมติเราเลี้ยวมามันมี2เลน มีเลนซ้ายกับเลนขวา เราจะเข้าเลนซ้ายเรามองตรงกลางเลนซ้ายอย่างเดียว อย่ามองทั้งถนนนะคะ ถ้ามองทั้งถนนรถไปโผล่กลางถนนค่ะ โฟกัสรถไม่ได้ ให้เรามองที่ทางของเราค่ะ ทางของเราคือเลนซ้าย เลนที่เราจะเข้า เราจะเข้าเลนไหนก็ให้มองเลนนั้นนะคะ แล้วรถเราจะตรงทางไปเองนะคะ บางครั้งอ่ะเราก็โฟกัสผิดที่ค่ะ เราไปโฟกัสแบบทั้งถนนเลย หรือไม่ก็ไปโฟกัสตรงที่รถมาไหมรถมาไหมอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูทางนะคะ ไม่ได้ดูหน้ารถตัวเองกับทางเลยว่ามันตรงกันหรือเปล่า อ่ะ อันนี้แบบหมุนล่ะ แบบหมุนนะคะ แบบหมุน อันนี้แบบหมุนนะ หมุนประคองที่เนี่ยครูให้นักเรียนครูทำแบบนี้จะดีนะสำหรับมือใหม่นะคะ รถช้าๆค่ะ แล้วก็ประคองไปด้วยนะคะ นี่จอดค่ะ ใส่เกียร์หนึ่งรถว่างนะคะ เปิดคลัตช์ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง พอรถขยับแล้วแตะคันเร่งช่วยเบาๆนะคะ ถ้ามันอยากคืนแปลว่ามันต้องคืนค่ะ แปลว่าพวงมาลัยมันจะคืนของมันได้แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าให้พวงมาลัยคืนเอง มันจะคืนไปไหนไม่รู้ค่ะ คืนแล้วไม่ตรง เราต้องประคองค่ะ ปล่อยมือออกหลวมๆนะคะ แล้วประคองตามมา เราประคองให้หน้ารถเราเนี่ย หมายถึงประคองให้หน้ารถเรามันอยู่ในเลนเอาไว้นะคะ เลนที่เราต้องการที่เราจะไปอะค่ะ มันจะง่ายจริงๆ เพราะว่านักเรียนครูเวลาที่นักเรียนครูมาเรียนกับครูเนี่ย เลี้ยวเป็นไวมากนะคะ เลี้ยวเป็นได้ภายใน 2-3 วันนะคะ เลี้ยวเป็นเนี่ยหมายถึงว่าเลี้ยวรถตรงทางนะ บางคนบอกว่าหนูมีพื้นฐานมาแล้วค่ะ หนูเลี้ยวเป็นที่ไหนได้ เลี้ยวแล้วไม่ตรงค่ะ เลี้ยวได้อะคือเลี้ยวแล้วไม่ลงข้างทาง แต่เลี้ยวไปมีกี่เลน มี2เลนเข้าทุกเลนเลย มี3เลนก็เข้าทุกเลน ไม่รู้ไปโผล่ซ้ายโผล่ขวา แต่รถไม่ตรงทาง เขาบอกว่าเขามีพื้นฐานแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะคะ เวลาหัดเองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่มีพื้นฐานการเลี้ยวหรอก แค่เคยเลี้ยวแล้ว เคยเลี้ยวแล้วเขาเรียกว่าเลี้ยวได้ ไม่ได้เลี้ยวเป็นนะ แต่หลายคนบอกว่า หนูเลี้ยวเป็นค่ะครู หนูมีพื้นฐานแล้ว พอมาเลี้ยวให้ครูดูเลี้ยวไม่เคยตรงทางเลยนะคะ ไม่ได้ตรงทางเลย เลี้ยวไปไหนไม่รู้มั่วเลย ไปซ้ายไปขวาโฟกัสไม่ได้ ขนาดขับรถให้ตรงทางยังไม่ตรงเลยนะคะ อีกสักรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการหมุนพวงมาลัย นี่หมุนแบบไขว้ค่ะ ไขว้มือ ปึ๊บ ลงมา ดูรถค่ะ ชะลอก่อนทุกครั้งนะคะ มีรถไม่มี หยุดรถดูก่อนแป๊บนึงค่ะ ปึ๊บ ขึ้น พวงมาลัยมันคืนเองได้นะคะ ถ้าเราแบบไม่กำมันแน่น ที่สำคัญเลย อีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะบอก อย่าไปจับดึงพวงมาลัยไว้นะคะ ให้จับแบบประคองก็พอ จับให้มันนิ่งอะค่ะ จับเพื่อที่จะปรับรถให้ได้แค่นั้น แต่อย่าจับเพื่อที่จะหมุนนะคะ อย่าปรับเพื่อที่จะหมุน ปรับเพื่อประคองเนี่ย พวงมาลัยไม่จับมันก็ตรงนะคะ แต่ทำไม อ้าว ถ้างั้นทำไมมันต้องจับไว้ล่ะครู ก็เพราะว่าถนนจริงๆแล้วมันไม่ตรง พอถนนมันคดเคี้ยวไปอ่ะ เราก็ต้องประคองให้รถมันไปตามทางค่ะ มันก็เลยต้องจับเอาไว้ อ่ะ คราวนี้นะคะก็เนี่ยเป็นวิธีนะคะ วิธีจับพวงมาลัยเนี่ยจะเห็นสังเกตว่าครูจับอยู่ที่2กับ10นาฬิกาตลอดนะคะ เพราะว่าวิ่งทางตรงแบบนี้รถวิ่งเร็วนะคะ ครูจะจับสูงหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า ไปในเมืองครูก็จะจับต่ำหน่อยแบบนี้ แล้วก็แบบขับไปเรื่อยๆช้าๆนะคะ จับไม่ควรจับแบบนี้นะคะ เนี่ย สูงข้างต่ำข้าง รถมันจะไม่ตรงนะคะ รถมันจะไม่ตรงเวลามือใหม่นะคะ เวลาขับรถอาจจะชอบดึงมือที่สูงนะลงมา แล้วมือนี้ก็ประคองมันจะไม่ตรงค่ะ มันต้องแบบว่า สองมือเท่ากันนะคะ แล้วก็จับประคองมันไว้พวงมาลัยไม่ต้องดึงหลายค่ะ ไม่ต้องไปดึงมันมาก แค่ประคองมันก็พอ ประคองนี่คืออะไร โฟกัสที่หน้ารถค่ะ ประคองให้หน้ารถมันตรงกับทาง คำว่าประคองนะคะ ประคองหน้ารถให้ตรงกับทางไว้ ส่วนไอ้รถเนี่ยตรงเลนไม่ตรงเลนนะคะ ตรงทางไหมครูดูยังไงคะว่าตรงทางไหม ง่ายมาก ไม่เคยมีใครขับรถกับครูนะคะ มาเรียนกับครูเนี่ย แล้วขับรถไม่ตรงทางไม่มีนะคะ นี่ครูก็จะหมุน อันนี้ทางร่วมนะคะ เราเข้าทางร่วม ปึ๊บพอถึงทางร่วมปึ๊บพอสุดทางของเราเรามองกระจกขวาค่ะ ขวาว่างไหมขวาว่างนะคะ มีรถมาแต่ขวาว่างเราเบี่ยงออกได้นะคะ ก็เปิดสัญญาณไฟขวาด้วยนะคะ เบี่ยงออกมา ปึ๊บ ไม่มีใครที่เรียนกับครูเพ็ญแล้วหมุนพวงมาลัยไม่เป็นนะคะ ส่วนวิธีการจับบางครั้งเนี่ย คนที่สอนยากมากๆเนี่ย ครูก็จะไม่ไปจำกัดเขาหรอกนะคะว่า ต้องจับแบบนี้แบบนั้น แต่ส่วนใหญ่เรื่องประคองค่ะ เรื่องการคืนครูจะเน้นเรื่องการคืน เพราะถ้าเกิดเขาคืนเนี่ย คืนผิดที่คืนผิดท่านะคะ มือจับผิดท่าเนี่ย มันจะทำให้เขาคืนแล้วรถไม่ตรงรถมันไปเลนอื่น อันนี้อันตราย ครูก็จะเน้นเรื่องการคืน ส่วนเรื่องการเลี้ยวการหมุนเขาถนัดแบบไหน ก็จะดูว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยเขาทำได้ไหมเขาทำแล้วมันเลี้ยวได้หรือเปล่าครูจะดูตรงนั้น แต่ถ้าสมมติเขาเลี้ยวไม่ได้เลย มันเป็นเพราะว่าวิธีการจับและวิธีการหมุนพวงมาลัยของเขาครูก็จะเปลี่ยนนะคะ จะต้องเปลี่ยนต้องแก้วิธีการจับพวงมาลัยให้เขาใหม่เขาถึงจะเลี้ยวแล้วตรงเลี้ยวแล้วเป็นนะคะเลี้ยวแล้วมันตรงทางอ่ะเลี้ยวเป็นคืนเป็นนะคะ ไม่ใช่แค่เลี้ยวได้คืนได้นะคะ